สวัสดีครับผมว่าอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจซอยผมออสพลีครับ
ผมแดงห้าพงครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมครับครับตอนนี้ผมกับแดงห้าพระองค์นะครับ ก็ มายืนตรงนี้เขาเรียกอะไรแดง
ตรงนี้เรียกว่าที่กลับใต้สะพานรถนะครับเราจะไม่เจาะจงว่าเป็นที่ไหนนะครับเราจะเตือน รวมๆนะครับผม
ผมจะให้แดงอธิบายให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเสี่ยงจุดหนึ่งนะครับ ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ เดี๋ยว ไปดูแดงอธิบายนะครับ
ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ออฟฟลีนะครับ หัวหน้ากองบรรณาธิการข่าวนะครับได้พูดคร่าวๆว่า ในการเตือนภัยครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ได้เจาะจงถึงว่าเราจะบอกในจุดตรงนี้หรือเราจะไม่บอกถึงจุด เจาะจงนะฮะเราจะบอกถึงจุดทุกจุดนะฮะที่เป็นจุดเสี่ยงนะฮะ อันดับแรกเลย เราก็เตือนมาหลายอย่างแล้ว นะครับเกี่ยวกับการโค้ง อันตรายทั้งการเปลี่ยนทางเลนโดย ไม่ได้มอง อะไรทั้งสิ้นนะฮะเราก็บอกแล้วว่าต้องดูเส้นดูอะไรเราบอกแล้วแต่ตอนนี้จะมาเตือนเกี่ยวกับตรงนี้ฮะ นี่ครับท่านพี่น้องครับดูนะครับ ตรงนี้นะครับคือใต้สะพานที่กลับรถนะฮะ ใต้สะพานตรงนี้ที่กลับรถนะครับท่านผู้ชม หรือทุกๆที่นะฮะ ที่เราเคยเห็นกันอยู่มักจะเจอปัญหานะฮะเช่นนะฮะคน ไม่รู้เรื่องว่า มีบ้างไม่มีบ้างเพราะบางครั้งเนี่ย บางกับบางที่เนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมเป็นโครงเหล็กอย่างนี้ นี่เลยเขา บล็อกไว้เลยว่า คุณลอดตรงนี้ไม่ได้คุณลอดตรงนี้ไม่ได้คุณก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปกลับข้างในได้ นะฮะและบางที่บางจุดไม่มีบอกนะครับท่านผู้ชม ไม่มีบอกความสูง ไม่มีบอกยังไงทั้งสิ้น หนึ่งไม่บอกอันที่สองและอีกแบบหนึ่งคือเป็นโซ่นะฮะเขาจะเป็นโซ่ร้อยลงมาให้เห็น นะฮะว่าใต้สะพานตรงเนี้ยสูงเท่าไหร่ห้ามเกินเท่าไหร่ อย่างเงี้ย นะอย่างเงี้ยคือไอ้เป็นโซ่อย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยคนเราก็นึกว่ารอดได้ไว้ชนโซ่ผ่านไปไม่คิดไม่เป็นไรเดี๋ยวโซ่ก็ไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเห็นอย่างเงี้ยเนี่ย คุณเข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะคุณถ้าคุณสูงขึ้นไปคุณชนไปคุณเละเลยคุณเข้าของเสียหายแน่ๆถ้าคุณเป็นรถที่มีความสูง นะฮะแต่ก็ไอ้ตรงนี้เราโอเคเราให้เตือนว่าเราเห็นสีแดงๆอย่างนี้นะฮะปัญหาที่เกิดนะครับท่านผู้ชม เขาทำป้ายมาให้เห็นอยู่แล้วแต่คนเราอ่ะมัก จะไม่สนใจป้ายนะครับแล้วก็ขับรถเข้าไปนะฮะไอ้อย่างเงี้ยโอเคเข้าใจอยู่ครับว่าคุณเข้าไม่ได้แต่อีกแบบประเภทหนึ่งอ่ะเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้คือออกจากตรงนั้นไม่ได้รอดไม่ได้ แล้วคุณจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณติดแงกอยู่ตรงนั้นนะฮะท่านผู้ชม ทุกคนนะครับที่ขับรถนะครับที่มีความสูงนะครับโปรดนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับในการเช็ครถของท่านนะครับให้ดีนะครับว่ารถของท่านเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าคุณเห็นว่าเฮ้ย ไอ้ที่มัน ไม่มีป้ายบอกคุณเข้าไปกลับปั๊บ คุณติดนะครับแล้วรถคันอื่นที่เขาตามต่อกันมาเนี่ยเขาก็จะติด เพราะว่าคุณออกไม่ได้นะฮะ คุณจะถอยหลังกลับ รถมันมารอกลับอยู่รถเขามารอกลับอยู่ฮะประมาณอีก 4-5 คันหรือ10 คัน ก็คือนี่แหละฮะ ก็คือบทเรียนนะครับท่านผู้ชมเราผมนะฮะแล้วก็พี่ๆน้องๆนะฮะก็เคยเห็นอยู่ ผมไปนะครับกับคนที่เขา ชอบประมาทนะฮะแล้วก็มักง่ายนะครับก็ขอเตือนนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับหรือทุกท่านนะครับที่ ชม นิตรัตน์ออนไลน์นะครับก็อย่านะครับ อย่าประมาทนะครับแล้วก็อย่าเข้าไปในเขตที่เขาไม่ให้เข้านะครับ
อย่างกี้นี้นะครับที่แดงเนี่ยได้อธิบายให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆฟังกันนะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยคนเนี่ยเลินเล่อนะครับประมาท นะครับ เข้าไปโดยที่เขาก็เตือนแล้วนะครับว่าห้ามเข้าไปเนี่ย เราอาจเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราประมาทและเลินเล่อเนี่ยเราขับเข้าไปเนี่ยเราอาจจะมีการเฉี่ยวชนความสูงเนี่ยอาจจะไปเฉี่ยวชนแล้วเราอาจจะได้รับอุบัติเหตุหรือว่ารถที่ตามมาข้างหลังเนี่ยพอเราเฉี่ยวชนเสร็จปั๊บเนี่ยรถที่ตามมาด้านหลังเนี่ย ของอาจจะตกใส่รถ และอาจจะได้รับบาดเจ็บ นะครับ ก็อยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยนะครับไม่ควรประมาทหรือเลินเล่อนะครับก็ พอเห็นป้ายเนี่ยก็ควรเบารถลงและดูว่าความสูงเราเนี่ย พอได้ไหมผ่านไปได้ไหมถ้าผ่านไม่ได้เราก็ควรอย่าฝืนนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยประมาทเนี่ย เราอาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับ
ครับด้วยความปรารถนาดีนะครับจากพวกเรานะครับ นิรัตน์ออนไลน์นะครับก็ขอให้พี่ท่านนะครับน้องๆนะครับเดินทางหรือจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนะครับ ขึ้นปีใหม่ของคนไทยนะครับก็ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ อย่านะครับ ขับรถประมาทนะครับ
ครับถ้าเราประมาทนะครับเราอาจจะเสียชีวิตและทรัพย์สินนะครับและคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไรนะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับแดงห้าพระองค์จะไปลงพื้นที่จุดเสี่ยงจุดไหนนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ